ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราได้ทุเรียนมาพี่น้องจ๋าทุเรียน ปีแรกเออไม่ใช่ครั้งแรกของปีพี่น้องจ๋าพี่น้องนะคะ นี่ มันก็จะช้ำจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเพราะมันเดินทางมาไกลเนาะกล่องนี่211โคนพี่น้องจ๋ากล่องหนึ่งนะคะ211โคนกับประมาณ600กว่าบาทพี่น้อง600กว่าบาทนะคะแพงปานใดก็กินคือเก่าเพราะว่าหิวนะคะ กินแค่ครั้งเดียวพอนะคะเราก็รอไปกินอยู่ไทยอีก2 เดือนก็ได้กลับไปกินอยู่ไทยพี่น้องอู้ยสเน็กไปรอรีรออะไรใครเลยจ้ะ ดูเขาทำอะไรเนี่ยอะไรนะ
อร่อยมาก
อืออร่อยมาก <laughs> พี่น้อง ปีแรกนะคะเออไม่ใช่ไม่ใช่ปีแรก ครั้งแรกของปีพี่น้องจ๋านี่ทุเรียนทุเรียนทุเรียนอยากอวด ซื้อมากล่องหนึ่งว่าจะจับมาสองกล่องแหละ อันแต่อ้วนบอกว่ามันแพงเธอรอไปกินอยู่ไทยก็ได้ดอกว่าเอาแค่กล่องเดียวก่อนนะ อืม ฟินเวอร์ หวานดีเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
อืมหวานอร่อยพี่น้อง อืม อืมเม็ดเขาแก่หรอ อุ้ยแซ่บพี่น้อง211คน
อืม
<laughs> กินช้าๆมันจะติดคอ <laughs> ฉันได้แข็งกล่องทุเรียน ทำถ่ายไงเนี่ย อุ้ยเนี่ย
อืม
แข็งกล่องทุเรียนวางแบบ
อุ๊ย
ตกใจเลย อืม มันอร่อยมากพี่น้อง
จะถามตอยว่ากินไหมอ้าวอยู่เหรอ
แต่อดหมอไม่กล้ากินนะมันของแพง อืม
เฮ้ย อืม
อาหารนะ มันมีหนอนหน่อยด้วย
ฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันมีชิ้นหน่อยนี่
นี่กินมันนี่เลยเหรอ
อืม
โอเค
มีอยู่4 เม็ดพี่น้อง กินพอหายหิวจ้ะ แล้วก็กลับไทยหรอกอีก2 เดือนรอไปกินอยู่ไทย
จริงๆแล้วไม่ค่อยหิวนะ หิวที่ไทยมากกว่า
ไม่หิวแล้วกินทำไม
แต่
ดูคนไม่ค่อยหิวไม่อยากกินอ่ะพี่น้อง
ก็ต้องกินไง มันไม่ค่อยหิวเราเพราะว่ากินที่ไทยมันเยอะไง ไม่กินจังเลยที่ไทยอ่ะ แต่เอชินไม่ชอบ
มันชินเหมือนนะ กินฉันเราต้อง เอาเปลือกไปทิ้งไกลๆอ่ะ
ใช่ ปะตุกลุงนมกิน ตะอุยกินนะ เลยเอาชิ้นมากิน
พี่น้องมันแซ่บคักเลย กรอบนอกนุ่มในแล้วนึกเนาะ ปิดไฟ
มันอร่อยมาก
ของหน่อยของดีมีน้อย อร่อย
ทุเรียนพันธุ์
หมอนทองอ่ะ
อ๋อ
แล้วจะจานเปล่าพี่น้อง <laughs> มีอีกไหมนะไหนเนาะ
อืม
<laughs> เนี่ยแกคือทำคือแหละ
หืม
ทำมีความสุขเกินเนาะ มันไม่เห็นเหลืองสวยๆเนาะ สีไหม แต่มันอร่อยนะพี่น้องมันหวานมัน มันไม่ใช่ทุเรียนอ่อน แล้วแต่เม็ด <laughs> แล้วแต่เม็ดไว้ให้ดูตามงานพี่น้อง <laughs> เนื้อเขาไปอยู่ในท้องเราไปแล้ว อยากกินเงาะอยากกินลำไยเนาะเน็กเนาะ
อืม
มังคุดด้วยเนาะเน็กเนาะ
ไม่
แต่ไม่ชอบมังคุดเหรอ
ไม่
มังคุดอร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเงาะอันนี้เงาะนี่อร่อยกว่าเนาะเน็กเนาะ
เงาะอร่อยสุดแล้วก็ลำไย
นึกภาพแบบแกะเปลือกเงาะออกมาแล้วก็เห็นเนื้อมันหวานฉ่ำๆอุ้ย ลำไยลูกใหญ่ๆเท่านิ้วโป้มือเนี่ย นึกแล้วก็อยากกินหวานๆเนาะ ไม่ติดฟัน กินแค่นี้ไปก่อนอีก2 เดือนพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กลับอีก2 เดือนท่องไว้อีก2 เดือน2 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 เดือนกว่า
3 ปี
2 เดือนกว่าก็ได้กลับไปกินเงาะแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อยู่ทางไทยเขาก็เล่นสงกรานต์กันสนุกสนานเลยพี่น้องทางนี้ก็เงียบปิดปี นะพี่น้องไม่มีสงกรานต์อะไรก็เข้าดอก โอเคทุกคนจ๋าอิ่มแล้วพวกเราก็จะขอตัวละตัวแบบที่นี่ <laughs> เหลือแต่เม็ดมันพี่น้อง <laughs> กินก็ไม่อิ่มหรอกแต่ว่าพอแก้คัดเนาะพี่น้องจ๋าซื้อหลายไม่ได้เพราะว่ามันแพงเสียดายตังค์กล่องหนึ่งก็ตั้ง600 กว่าบาทพี่น้อง211โคนพุ่นนะกล่องหนึ่ง แต่มันก็ถูกกว่าร้านอื่นอยู่ดอกเพราะไปซื้ออยู่ร้านส่งมาเนาะพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย